เตือนภัยกันหน่อยครับเพราะว่ามิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบจริงๆแล้วก็พัฒนากลวิธีในการหลอกมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะใครที่มีผู้สูงอายุมีพ่อมีแม่อยู่บ้านเพียงคนเดียวนะครับเตือนท่านกันด้วยครับไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นเหมือนป้าคนนี้โดนมิจฉาชีพโทรมาหลอกเลียนเสียงบอกว่าเป็นลูกสาวให้แม่โอนตังไปให้หน่อยปรากฏว่าป้าหลงเชื่อโอนไปให้จริงๆพนักงานธนาคารพยายามเตือนแล้วแต่ป้าก็ไม่เชื่อพนักงานไปฟังเสียงบางช่วงครับ
โอนให้หนูแค่นี้ก็ไม่ได้
แม่เขาจะไม่มีกินแล้ว
ได้ถามพี่ต่อป่ะ
วางไปแล้ว
แม่จะโอนเงินไปให้กุ้งอีก10,000อ่ะต่อรู้ป่ะโอนไปแล้ว10,000อ่ะ
อ๋อยังไม่รู้เลยครับค่าอะไรแม่
ขอ
อ้าว
สายกุ้ง
ค่าอะไรโทรศัพท์อะไรเนี่ย โทรศัพท์เขาหายเหรอต่อ ฮะ
กุ้งไม่ได้ขอแม่นะ
นี่เป็นคลิปที่พนักงานธนาคารเขาถ่ายเอาไว้
ค่ะ
จะเห็นคุณป้าสมปองคุยโทรศัพท์อยู่กับมิจฉาชีพแต่มิจฉาชีพเนี่ยปลอมตัวเลียนเสียง บอกว่าเป็นลูกสาวของคุณป้าโทรมาหาเลยแม่โอนตังมาให้หน่อยโทรมาบอกว่าโทรศัพท์ของหนูเนี่ยหายเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะ
ค่ะ
ให้คุณแม่เนี่ยลบเบอร์ลบไลน์เก่าทิ้งไปได้เลย
อืม
นี่คุณผู้ชมมิจฉาชีพโทรมาบอกให้ลบเบอร์ที่เป็นลูกสาวตัวจริงอ่ะทิ้งไปได้เลย
ค่ะ
หลังจากนั้นบอกให้คุณป้าเนี่ยโอนเงินไปให้หน่อยเพราะว่าต้องซื้อของเข้าร้านไม่อย่างนั้นเขาไม่ให้ออกจากร้าน คุณป้าสมปองแกพอเห็นลูกที่กำลังเดือดร้อน
ค่ะ
คุณป้าเองก็กังวลนะครับเป็นห่วงลูกขี่มอเตอร์ไซค์ไปธนาคารเลยแล้วให้พนักงานธนาคารโอนเงินไปให้ 10,000 บาทหลงเชื่อนะครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้นปลายสายที่เป็นมิจฉาชีพโทรกลับมาอีกบอกคุณป้าสมปองบอกว่าเงินไม่พอนะต้องโอนไปให้เพิ่มอีก 10,000 บาทแล้วก็คะยั้นคะยอให้รีบโอนเหมือนกับเร่งอะครับ
ค่ะ
บอกไม่ต้องไปธนาคารนะไปเซเว่นเลยโอนให้หน่อยเร็วๆสิ
อืม
แล้วพนักงานธนาคารเขาเห็นท่ามันผิดปกติ
เออมันแปลกๆนะ
ไหวพริบดีมากนะครับ
ค่ะ
ของเจ้าหน้าที่พนักงานธนาคารเนี่ยเขาตรวจสอบบัญชีปลายทางเลยบัญชีที่คุณป้าโอนไปพบว่าเป็นบัญชีม้าก็เลยอายัดบัญชีไว้ได้ทัน แต่พนักงานเขาพยายามเตือนคุณป้าแล้วนะว่าป้าที่ป้าคุยอยู่ในมือถือไม่ใช่ลูกสาวนะนี่มันมิจฉาชีพแบบหนูตรวจสอบบัญชีแล้วมันบัญชีม้า
ค่ะ
แต่คุณป้าไม่เชื่อนะครับก็ยังไม่ยอมเชื่อว่าโดนหลอกยังดันแบบยังแบบดึงดันอยากจะโอนเงินรอบสองให้มิจฉาชีพอีก
จะโอนเพิ่ม ค่ะ
เพราะมิจฉาชีพเหมือนกับใช้ ลูกเล่นน่ะ
อืม
ทำเสียงให้น่าสงสารบอกโอนเงินให้หนูแค่นี้ไม่ได้เหรอ แบบหนูกำลังลำบากนะแค่นี้ถ้าไม่เชื่อใจหนูก็ไม่เป็นไร
โอ้โฮแล้วหัวอกคนเป็นแม่นะเห็นลูกสาวตัวเองกำลังลำบาก
ครับสุดท้ายเนี่ยก็เลยใช้วิธีให้ถามว่าถ้าเป็นลูกสาวจริงชื่ออะไร
ค่ะ เออ
แล้วพอสุดท้ายพนักงานแบงก์บอกว่าคุณป้าไม่มีเงินแล้วมิจฉาชีพก็เลยวางสายไป อย่างที่บอกพนักงานแบงก์เขาบอกถ้าคุณป้าไม่เชื่อหนูป้าโทรไปหาแฟนของลูกสาวคุณป้าเลยจะได้รู้ความจริงว่าสรุปแล้วลูกคุณป้าเนี่ยกำลังร้อนเงินจริงไหม
ค่ะ
พอโทรไปเท่านั้นแหละครับคุณป้าเลยถึงบางอ้อว่าเอ้าฉันโดนมิจฉาชีพหลอกซะแล้วไปฟังครับ
แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาบอกป้าเนี่ย
ไม่ค่อยเชื่อ
แล้วป้ารู้สึกยังไงก็คือไม่เชื่อเจ้าหน้าที่แต่เชื่อมิจฉาชีพมากกว่า
ใช่ ใช่ <laughs> ยังเถียงเขาเฉยเลยขอบคุณเขามากๆเลยแม่
แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาคุยให้เนี่ยว่าไม่ใช่แล้ววินาทีนั้นคือโทรหาใคร
โทรหาแฟนเขาอ่ะ แฟนของลูกสาวถึงรู้
ค่ะ
แฟนของลูกสาวบอกแม่โดนหลอกแล้วกุ้งยังไม่ตื่นเลย3 โมงอ่ะ
นี่แหละครับโดนหลอกไปแล้ว10,000นะ
ค่ะ
ถึงจะมารู้ในภายหลังว่าโดนมิจฉาชีพหลอกนี่นะ
อืมลูกสาวตัวจริงนอนอยู่เลยยังไม่ตื่น
ดีที่พนักงานธนาคารอ่ะเขาเตือนเอาไว้ก่อนเขาถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนไม่อย่างนั้นคุณป้าอาจจะไม่ได้โดนแค่10,000เดียวนะครับ
ไหวพริบดี ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับคุณป้าเอาหลักฐานไปลงบันทึกประจำวันแล้วนะครับที่สภ.เมืองสระแก้วก็ไม่รู้จะตามเงินกลับมาได้หรือเปล่าอายัดทันหรือไม่แต่นี่ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยนะครับผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังอย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไม่อย่างนั้นอาจจะหมดตัวได้เวลาคนโทรมา
ค่ะ
อ้างว่าเป็นลูกสาวบ้างเป็นญาติบ้างเป็นเพื่อนบ้าง
ค่ะ
เช็คให้ดีๆ double check triple check นะครับ
อืม